ค่ะ เปิดมาถึงก็คะแนนแห่งชีวิตเลยวันนี้ให้คันกี่คะแนนคะคุณกวงสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราไม่ได้เจอกันเมื่อวันนี้นะคะ เพราะว่าคุณไปตรวจสุขภาพ
ใช่ครับ
นะคะ ส่วนดิฉันก็ทำงานหลายจ็อบเหลือเกินเมื่อวันนี้นะคะ เราเริ่มกันที่วันนี้ก่อน เรื่องเมื่อวานหยุดพูดแป๊บหนึ่งเพราะบางคนช้ำใจ
ครับ ศูนย์ ศูนย์ <chuckles>
ศูนย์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 สิ้นกันไปหมดความเชื่อมั่น บอกแล้วจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะ playlist ของเรากับวันชนะนะคะ ต่อกันที่หมอกร้าย อาจเป็นเพราะฉันเองนะคะ คนที่แสนธรรมดาลังเลและปิดท้ายที่คะแนนแห่งชีวิตค่ะ สวัสดีสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งมาบอกว่าวันศุกร์สีฟ้าสุขละจ้า แต่อย่าให้สุกเกรียมนะคะ วันนี้ forecast อากาศ
ครับ
ต้องบอกเลยว่า อยากจะเดินตัวปลิวๆบ้าง เพราะการแบกเป้ขึ้นหลังเนี่ย ที่เต็มไปด้วยชุดกันฝน
ครับ
แล้วก็รองเท้า หนักหลังมากค่ะเดินหลังเต่าทุกวันเลย
อือฮึ
แต่พอเห็น forecast อากาศต้องบอกเลยว่าเอามาเถอะ เพราะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังเขาก็ทำนายทายทักเอาไว้กรุงเทพว่ามีโอกาสที่ฝนจะตก
ครับ
แต่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
ต้อง ๆ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เรายังเดาไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้ฝนตกในวันศุกร์ happy ล่ะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ นี่เดินมานะคะ ฝ่าความร้อนมา เห็นแล้วว่ารถชะลอตัวนะคุณผู้ฟัง ต้องบอกเลยว่าใครจะเข้าเส้นอโศก เรากลับมาสู่สภาพก่อนโควิดแล้วนะคะ
อืม
เส้นอโศกก็เข้ามายิ้มยิ้มไป เราจะทำความรู้จักผู้คนที่อยู่ริมทางเท้า รถคันข้างๆ มอเตอร์ไซค์จะเป็นแค่ผู้ผ่านมาแล้วผ่านไปถูกไหมพี่กวง
ครับ ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่ารถคันอื่นอาจจะพอรู้จักกันบ้าง อาจจะตกหลุมรักกันก็ตรงนั้นก็ได้
อืม
เพราะบางคนเขาก็มีนะ ตกหลุมรักกลางสี่แยก
ครับ
หันไปเห็นรถอีกคันหนึ่งแล้วก็รู้สึกชอบ อ่ะ มันเคยมี
ถูกๆ
แต่มันจะมีสักกี่คู่
ใช่
แต่ถามว่ามันมีไหม มีโอกาสนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ละกัน เพราะวันนี้วันศุกร์อยากจะให้คุณมีความสุขไม่อยากให้สุขแบบเผาไหม้
จริง
นะคะ แล้วก็ตุนอากาศเย็นในออฟฟิศที่เป็นแอร์ไว้นะคะ เพราะว่ากลับบ้านต้องบอกเลยว่าห้าทุ่มแล้วอุณหภูมิยังสามสิบสองอยู่เลยเมื่อคืนนี้
ฝนตกเสร็จบ้านผมอะ
เท่าไหร่
กลับมาร้อนเลยนะ
มันเหมือน
แบบเออ
ฝน คือเขาอยู่กับปัจจุบันไง
ใช่
ฝนตกปุ๊บมีความเย็น
ปกติ
ฝนดับปุ๊บมีความร้อนขึ้นมา เพราะว่าผิว พื้นผิวมันยังคลายไม่เสร็จ
อืม
คุณผู้ฟังตอนนี้นะกลางคืนห้าทุ่ม
ครับ
สามสิบสององศา
จริง
แล้วไปอ่านเจอเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยอะไรไม่รู้ที่เขาไปทำงานทดลองกันว่า อากาศร้อนทำให้คนนอนไม่หลับ
อืม
มีส่วน เพราะมันไม่สบายตัว
ใช่
แล้วถามว่าจะให้ทำยังไงให้นอนหลับ เปิดแอร์สิจ๊ะ
อืม
พอเปิดแอร์ก็เปลืองไฟจ้ะ
เปลืองไฟ ถูก
ก็วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นงูกินหางไปกันให้หยุด แต่เพราะฉะนั้นอย่าลืมเรายังคงย้ำว่าเปิดแอร์ได้ไหม เปิดได้นะคะ
ใช่
แต่มีพัดลมช่วย แล้วอย่าเปิดเปิดปิดปิด เปิดปุ๊บถอดใจเปิดไปเลย แต่คุมอุณหภูมิ ถ้าให้ค่าไฟไม่กระตกกระตากมากก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าข้างนอก สามสิบสอง ข้างใน ยี่สิบห้า มันก็ห่างกันเจ็ด มันก็ทำงานพอแล้ว แต่ถ้าคุณกดจนเหลือ สิบเก้า
อือฮึ
ตาหูเหลือกเลย
ใช่ครับ
กดไป สิบสาม องศา เพราะฉะนั้นทางที่จะช่วยได้ยังคงเป็นพัดลมนะคะ คุณผู้ฟังที่ยังพอจะช่วยได้ถูกไหม
ครับ
ก็แต่บางคนอาจจะบอกฉันมีเงินจ่าย อ่ะถ้ามีเงินจ่ายก็ไม่เป็นไร อยากเอาทรงนั้นก็เอา
ครับ
ใช่ปะแต่ทางเราไม่ไหวจะจ่าย
ถึง
เออบางทีค่าครองชีพก็ไม่คล้อยตามระบบอะไรเลย
ใช่ รายจ่ายต่าง ๆ เยอะเหลือเกิน
คือเนี่ยวันนี้เพิ่งเข้าวันที่สองเอง
ครับ
ใจแป้วๆไงไม่รู้
จ่ายบิลอะไรต่าง ๆ แล้ววูบเหลือเกิน
ดึงดึงอยู่ นี่พยายามดึงอยู่ ดึงแม่ก่อน ดึงแม่หน่อยเดี๋ยวดึงค่าเช่าบ้าน
อืม ครับ
พยายามดึงนิดๆให้รู้สึกว่าเงินมันอุ่นอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวพอถึงเวลามันออกมันเบาฟิวเลยนะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์อยากให้คุณสบายๆเพลงอะไรที่คุณอยากฟังบอกมาได้เลยนะคะ รวมไปถึงถ้าคุณอยากฟังทันทีแนะนำว่าช่วงเวลาของเราตอนห้าโมงเย็นกว่าๆเล่นเกมกระเป๋าก็ได้ เพลงก็ได้ฟังทันที ลงทะเบียนได้เลยที่ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม เดี๋ยวจะเปิดสายเอาไว้ให้สำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ส่วนข้อความบอกว่า พี่อ้อม ข้อความก็ดูจริงจังมากเลย เอาจริง เราต้องเอาจริงตาม นี่คุณผู้ฟังส่งมาคุยทางแอปพลิเคชันของเรา อ้อมก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ช่วงกลางวันเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห้องแบบปิดไม่ได้เลยนะ ร้อนมาก เหมือนซ้อมตกนรก โถ โถพ่อ และถ้ายิ่งพยายามนอนเหงื่อมันจะออกตามผิวหนังจนผิวหนืด จริง
จริงครับ
เห็นด้วย
ต้อง
คุณผู้ฟังอันนี้เข้าใจ อยู่ห้องแบบปิดไม่ได้ แถมว่าเปิดก็บางบางคอนโดหรือบางอพาร์ตเมนต์มันไม่ใช่ว่าเราอยากเปิดแล้วเราเปิดได้ บางทีมันเป็นเงื่อนไขของ พี เอ็ม สองจุดห้า บางทีหน้าต่างมันมีตรงนี้แต่อีกอันนึงมันไม่ flow ไปถูกป่ะ
ถูกครับ
มันก็อวน และเข้าใจภาวะผิวหนืดค่ะ ก็ต้องอาบน้ำอีก
ใช่
วนอยู่อย่างเงี้ย เปิดแอร์ไปก็ได้ แต่ว่าคือเปิดในช่วงขณะเนาะ
อือฮึ
แล้วก็เปิดพัดลมช่วย แล้วก็คุณฟังโคแพคเชื่อโคแพคเอาอยู่นะ
อืม
คือมีไว้อยู่บ้านใครจะแคร์คุณฟังก็เดินโพกหัวไปสิ
อือฮึ
เอาอะไรโพกหัวอะไรผูกเอวไว้ก็ได้ แต่ก็แล้วแต่นะคะ แต่คนที่เป็นไมเกรนอ่ะอาจจะมีผลนะ
ครับ
ร้อนมากก็ไม่ไหว
ใชๆ
อัน่นั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่
ๆ
มันก็ต้องอยู่ให้อากาศพอดี เพราะถ้าร้อนมากมันก็จะทรมานตัวคุณเองเหมือนกัน เย็นมากไปก็ไม่ดี ในขณะที่มีคนถามว่าพี่อ้อมน้ำตาลตกด้วยเหรอครับ ผมนี่น้ำตาลเกินร้อยตลอดหมอบ่นสุด อันนั้นภาวะน้ำตาลในเลือดที่แบบเวลาเราวัดใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
มันก็คือที่มันก็อีกแบบหนึ่งแต่ที่เราพูดว่าน้ำตาลตกอ่ะมันเหมือนตัวแบบพูดเหมือนแทนว่า
ใช่ครับ
คือมันมีความเพลียคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
เพราะว่าในในขณะนั้นน้ำตาลในเลือดมันอาจจะร่วงหล่นมากไปหน่อย มันก็เกิดอาการใจสั่นอ่อนเพลีย
อืม
มันมันมันมีจากหลายสาเหตุอะนะคะ
ใช่ครับ
ถามว่ามันมีโอกาสกับใครก็อาจจะเป็นคนที่ป่วยเบาหวาน หรือว่าใช้ยา
อืม ลดอินซูลินอยู่
ลดอินซูลินอะไรแบบนี้แต่ประเด็นของเราที่พูดว่าน้ำตาลตกมันคือ คงทำงานเพลียจนหมดแม็กอะแล้วไม่ได้กินอะไรเลย
เพลีย อืม
คือตื่นนอนปุ๊บตื่นเช้ามา
ใช่
ร่างกายมันคุ้นกับทำงานประมาณนี้แล้วก็ทานอาหาร
ใช่ครับ
พอมันไม่ได้ทานอะไรอะ มันก็สูบฉีดของมันไปใช้อะไรไปเยอะใช่ไหมคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอะแต่ว่าถ้าอาการน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยถามว่ามันดูได้จากอะไรเหงื่อออกไม่มีแรงเวียนศีรษะ เริ่มสับสน
อืม
ผิวหนังเย็นอ่อนเพลียตาพร่าหิวบ่อยตัวสั่นชัก บางคนวูบไปเลยนะคะ
อืม
ขาดสติแล้วหัวใจเต้นเร็วแล้วมีอาการหนัก อันนี้คือเขาถึงต้องพกบางคนก็ต้องพกอะไรแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ผมต้อง
ก็มันเป็นเรื่องของสุขภาพที่จะต้องดูแลกันนะคะ มันมีหลากหลายเลยคุณผู้ฟังเต็มไปหมดเมื่อเช้าเจอรุ่นน้องไมเกรนขึ้น เดี๋ยวว่าจะคุยเหมือนกันว่า คุณคิดว่าไมเกรน
อืม
อะไรมันคืออะไรมีใครเป็นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าตอนนี้ถามคุณผู้ฟัง
ครับ
ถามพี่กวง
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มันจะเป็นวันพระวาระพิเศษ
Long weekend อือฮึ
long weekend ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าคุณมีอาหารในใจสักมื้อหนึ่ง มื้อพิเศษ คุณอยากกินอาหารชาติไหนเอาชาตินี้นะ
ครับ
หมายถึงว่าคุณจะกินอยากจะถ้ากินชาติหน้าเนี่ยต้องผ่านธูป
ครับ
ลำบากผ่านกงเต็กอีก
ครับ
ยลำบากหมายถึงว่าคุณจะกินอาหารของประเทศอย่าง
อืม
อ่ะถ้าซูชิก็ญี่ปุ่นใช่ไหม
อา ๆ
คุณอยากกินอาหารประเภทไหนหรือชาบู
อืม
หรือกินหมูกระทะคือมื้อพิเศษอะ
อือ ๆ
weekend เนี้ย อย่าเอาเนี่ย long weekend เนี่ยขอให้โดนสักมื้อดิ พี่คุณฟังเลือกอะไร
อืม
มื้อพิเศษนะ
ยากจัง
ไม่มีอะไรผิดเลยอยากกินอะไรก็ได้แต่มันบางครั้งอ่ะการมีมื้อพิเศษไม่ได้แปลว่าต้องเป็นมื้อแพง
อืม อืม
แต่เป็นมื้อที่เราตั้งใจว่ามื้อเนี้ย เนี่ยวันเนี้ยพิเศษสำหรับตัวเองให้รางวัลตัวเองสิของคุณอยากกินอาหารอะไร
E F M Shock News.
ถูกต้มจนเปื่อย เจ้าของร้านแจงแล้ว กลัวคุณลูกค้าเคี้ยวยาก
E F M Shock News.
แน่นอนนะคะคุณผู้ฟังคำถามของเราวันนี้อาหารในใจศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ของเราเนี่ยวัน weekend นี้มันจะลงเอยที่อะไร
ครับ
อ่าเป็นผลไม้ได้ไหมคะอยากกินทุเรียนแบบสุกพอดีพอดี
อื้อฮือ
แช่เย็นนิดๆหนึ่งลูกทวด
ลูกหนึ่งเลยเหรอครับ?
อื้อหือตบมือร้อนให้หนำใช่แล้วไม่บอกเลยนะว่าไซส์เท่าไหร่
คนจริง ครับ
คุณผู้ฟังมันไม่ได้ผิดถ้าเมื่อกี้คุยกับกวงกวงบอกไม่เคยได้คิดอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อืม
แต่บางครั้งการตั้งเป้าให้ตัวเองมีความสุขเล็กๆกับการที่แบบ จะกินแล้วได้กินอ่ะ
อือฮึ
บางทีมันก็รู้สึกดีนะว่า
ครับ
เราได้ให้รางวัลตัวเองคุณผู้ฟังบอกว่าอยากกินปลาดิบกับปิ้งย่าง
อืม
ทีนี้เป็นปิ้งย่างเกาหลีหรือปิ้งย่างญี่ปุ่นมันจะมีปิ้งย่างอีกแบบหนึ่งใช่ไหมน้ำจิ้มมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ๆ ใช่ครับ
วิธีห่อวิธีเห่อมันก็
อืม
เครื่องเคียงก็อีกแบบหนึ่งนะแต่อยากกินปลาดิบกับปิ้งย่างใช่ไหมฟังดีนะแล้วก็คุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่า มื้อพิเศษสำหรับผมต้องหมูกระทะน้ำจิ้มอร่อยอร่อยเท่านั้น ขอแบบไม่บุฟเฟ่นะครับพูดแล้วหิวแต่อยู่ในช่วงไดเอทเรากะเวลาให้ถูกเราก็จะมีความสุขกับมัน ในขณะที่บางคนบอกว่าขอเลือกบุฟเฟ่นานาชาติได้ไหมคะจะเป็นการตอบไม่ตรงจุดหรือเปล่ารักพี่เสียดายน้องขอเหมาบุฟเฟ่ไม่ได้ผิดถ้าสัปดาห์นี้ตั้งใจจะไปบุฟเฟ่ brunch สิคะ แล้วคุณก็จะได้หนำมันไปเต็มที่
ใช่ใช่
เลิศๆอยู่ที่ว่าจะกินแบบไหนด้วยนะในขณะที่เจ้าเก่าเจ้าประจำของอ้อมมื้อพิเศษไม่ได้อยู่ที่อาหารแต่อยู่ที่คนกินด้วยครับอาหารบ้านๆง่ายๆแต่ถ้าได้กินกับคนที่เรารักเป็นมื้อพิเศษที่สุดไม่เคยตอบตรงคำถามอ่ะ <laughs> ก็คืออยากตอบแบบนี้เอาไปเลยครับลิชชี่ถ้าลิชชี่จะตอบแบบจอยแบบนี้
อืม
พี่ถามหนึ่งลิชชี่จะตอบหนึ่งจุดหนึ่งกับพี่เอาเลยพี่ยินดีกับลิชชี่เสมอ
ครับครับ
แต่นั่นแปลว่าลิชชี่ไม่เกี่ยงมื้อ
อืม
ขอให้อยู่กับคนที่รัก
ใช่ครับ
ได้แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะถ้าคุณจะให้รางวัลตัวเอง weekend เนี้ย พี่กวงเลือกสเต็กใช่ไหม
ใช่ครับ
อีฉันยังเลือกไม่เสร็จเลยเนี่ยฉันก็ต้องคิดเยอะอ่ะรางวัลของเราเราต้องให้
ใช่
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ